เอาละครับผมเรามาอยู่ในเกมหมูนรกนะครับผมที่อยู่ใน Binance นะครับผมถ้าเราเข้าไปใน Binance นะครับมันจะมีเกมหมูนรกขึ้นมานะครับให้เรากดนะครับผมซึ่งหมูนรกนี้นะครับผมมันจะอยู่ในหน้า Binance ปกตินะเราแต่ทุยที่มันกันอีกแล้ว ลิ้นปกตินะครับผมซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากลองเล่นเกมหมูนรกนะครับผมหรือไดโนเสาร์นรกนะครับมีโอกาสชนะนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเราอย่าไปหวังอะไรขนาดนั้นเลยครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ Binance มีการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับในการใช้ credit card debit card นะครับผมซึ่งแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนก็ไปยืนยันตัวตนด้วยนะครับผมอันนี้ก็บอกเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูนะครับแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยพอเรากดเข้าไปนะครับผม เนี่ยมันจะมี Addition Verify นะครับผมซึ่งเป็น brace ขึ้นมานะเป็นการแชร์นะครับผมเพื่อความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมกูไม่รู้ปลอดภัยอะไรขนาดนั้นนะครับกูจะเอาปลอดภัยขนาดไหนกันเชียววะเนี่ยนะครับผมแล้วก็เป็น Identity นะครับผมซึ่งคุณก็สามารถที่จะยืนยันตัวตน take selfie นะครับผมเอา document verify นะครับให้เรียบร้อยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ต้องเตรียมพร้อมนะครับผมถ้าคุณกด cancel นะครับผมมันก็จะเขียนนะครับผมว่าเอ้ยทำเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับในการเลือกนะครับผมก็จะเป็น ดูในนั้นนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเดี๋ยวนึงนะฮะ เดี๋ยวกลับมาทำนะฮะเดี๋ยวกลับมาตรงเกมหมูนรกกันนะครับผม คือเกมหมูนรกนะครับผมซึ่งผมเรียกอย่างนั้นเพราะว่าผมเป็นโรคที่ เห็นอะไรแบบนี้แล้วผมจะชอบเป็นพิเศษนะฮะ เนี่ยมันจะเราเริ่มเมื่อไหร่นะครับ มันจะ ไอ้เหี้ยกูตายเฉยเลยสัตว์ ซึ่งเราสามารถเล่นได้2ครั้งนะครับถ้าถึง 5,000 เราก็จะสามารถที่จะลุ้นรับนะครับผมอันนี้สามารถเชิญชวนเพื่อนได้นะฮะ ก็สำหรับใครที่พร้อมจะมาเล่นเกมหมูนรกกับผมนะครับผมก็มาลองเล่นกันดูได้นะฮะ ไอ้เชี่ยกูตายเฉยเลย ก็สำหรับใครที่สนใจกันครับผมก็มากดติดตามกันได้นะครับผม เหลือนิดเดียวนะฮะ ไว้เจอกันจ้า มีโหมดการเล่น2คนด้วยนะครับผม ซึ่ง2คนต้องชวนเพื่อนนะ เดี๋ยวผมส่งไปเชิญเพื่อนก่อน